เอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก
โอ้โห
เลิศนะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
อยากได้มั่งอ่ะ
นั่น
ก่อนที่จะมีเป็นของตัวเองช่วยดูให้หน่อย ว่าพอจะสู้กับแดนเซอร์หญิงลีได้ป่ะ โอเค
โอเคนะเอาล่ะ
โอเคเลย อึมก็ได้เลยว้ายตายแล้วอ้าวเว้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกลายเป็นนมวัวเลยมีสี่เต้าเดี๋ยวก่อนเอาออกก่อน
คืออย่างนี้ไม่ต้องมาคืออะอะไรกันไปหรอกนี่คือเต้านมเทียม นี่คือเต้านมเทียมที่เราใส่กันเนี่ยก็เพราะว่านี่คือสิ่งที่มีคนทำให้กับ สตรีที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมและต้องตัดหน้าอกทิ้งแต่หมายถึงว่าเขาตัดหน้าอกทิ้งแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่สวยเป็นคนดีกลุ่มหนึ่งเขาทำเต้านมเทียมเนี่ยแจกฟรีทำยังไงเป็นกลุ่มไหนไปดูกันค่ะ
ช่วงคนดีสีตลาดโดยไทยประกันชีวิต
และนี่ก็คือพี่ๆกลุ่มเพื่อนทอฝันที่นำโดยพี่พาและก็พี่น้อยค่ะ พวกเขาจะใช้เวลาว่างระหว่างวันเนี่ยมานั่งตัดเย็บเต้านมเทียมเพื่อนำมามอบให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่สูญเสียเต้านมจากการรักษาให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติค่ะ
เริ่มต้นเราเห็นเพื่อนอะที่เป็นผู้ป่วย เวลาเขาจะใช้เต้านมเทียมเขาหาไม่มี เขาก็เอาผ้า อ้อมหลานบ้างเช็ดชู่บ้างยัด แล้วเราก็บอกว่าเราเป็นช่างเย็บเสื้อเราน่าจะทำได้ เราก็เลยลองทำดู ทีนี้ใจเราคิดว่าเราทำให้เพื่อนได้เราก็อยากทำให้คนอื่น เราเห็นว่าถ้าเราทำให้เขาได้เนี่ยเขาใส่แล้วเขาจะมีความสุขนะ เราก็น่าจะทำให้เขา
พี่ๆส่วนใหญ่ในกลุ่มเนี่ยเป็นช่างเย็บผ้ามืออาชีพก็เลยช่วยกันออกแบบเต้านมเทียมให้มีรูปทรงสวยงามแล้วก็เลือกวัตถุดิบอย่างดีมาใช้เพื่อให้สวมใส่สบายไม่ระคายเคืองผิว
อันแรกๆที่ทำเนี่ยเป็นผ้าฝ้ายซัก พอซักเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นลา แล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆเป็นผ้าเจอร์ซี่ซักแล้วก็แห้งง่ายแล้วก็รูปทรงสวยนิ่มใยสังเคราะห์เนี่ยแรกๆที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเป็น หนามแหลมๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยค่ะเพราะมันเป็นใยที่หยาบแต่ตอนนั้นเราทุนเราน้อยเราก็ไม่สามารถเลือกได้แต่ตอนนี้เรามีทุนแล้วเราก็เลือกอย่างที่ดีที่สุดให้ผู้ป่วย
สิ่งสำคัญก็คือจะต้องใส่ลูกปัดเม็ดเล็กๆลงไปช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับผู้ป่วยรู้สึกเหมือนว่าเป็นเต้านมจริงๆค่ะซึ่งผู้ป่วยเนี่ยจะต้องนำเอาเสื้อชั้นในของตัวเองมาให้พี่ๆวัดขนาดแล้วก็เย็บถุงสำหรับใส่เต้านมเทียมเข้าไป
ตัวนี้จะเป็นถุงทำให้เวลาใส่เต้านมไปแล้วมันกระชับพอผู้ป่วยใส่ปุ๊บมันก็เข้าไป ในส่วนที่เขาผ่าตัดออก
พี่ๆจะเตรียมเต้านมเทียมไว้หลายไซส์หลายขนาดเลยล่ะค่ะให้ผู้ป่วยได้เลือกขนาดที่เหมาะสมแล้วก็สมดุลกับร่างกายของแต่ละคนเต้านมเทียมชิ้นเล็กๆนี้นอกจากจะช่วยเพิ่มความมั่นใจแล้วยังมีผลต่อสุขภาพกายแล้วก็ใจของผู้ป่วยอีกด้วยนะคะ
เขาเสียสละมากเลยนะเขาทำด้วยความตั้งใจดูการเย็บดูการอะไรก็รู้แล้วว่าเขาตั้งใจทำให้เราจริงๆดีสบายเหมือนมั่นใจ เราเหมือนเราไม่ได้ตัดเต้านมทิ้งทำให้เราไม่ปวดไหล่แล้วก็ปวดบ่าแล้วทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องปวดหลังด้วย
ที่เราเคยรับของพี่เข้าไปอะเต้านมเราเต้านมใหญ่มากเลยเรารู้สึกว่า <coughs> พอเราไม่มีนมแล้วเนี่ยเราอยากจะใส่นมใหญ่ขนาดไหนเราก็ใส่ได้
มันใหญ่ไปไหม
<laughs> เราเชื่อมาแฟนยังบอกเราว่าอุ้ยสวยเนาะเหมือนกับไม่ได้ผ่าอะไรอย่างเงี้ย
รอยยิ้มและความสุขของผู้ป่วยเหล่านี้แหละค่ะที่เป็นกำลังใจให้พี่ๆมีพลังที่จะทำเต้านมเทียมอย่างไม่มีวันเหน็ดเหนื่อย
วันนั้นเราไปที่นครสวรรค์แล้วเราก็ไปทำเต้านมให้เขา ตอนที่เขาไปลองเสื้อ ป้าเขาไม่ถอดเสื้อให้เรา เขามีเสื้ออยู่ตัวเดียวแล้วก็เก่ามากเราบอกป้าหนูขอนะหนูหาตัวใหม่ให้ป้าบอกหาให้จริงเหรอจริงวันนั้นเราก็ให้เขาป้าก็ดีใจ
ดีใจอะ
ดีใจร้องไห้แล้วเรามีความรู้สึกว่า มีอีกคนอีกหลายๆคนนะที่แบบเราจะต้องช่วยเขาคือเหมือนกับมันไม่สำคัญนะแต่มันเป็นอะไรที่แบบ เป็นหน้าเป็นตาของผู้หญิงเลยนะเสื้อชั้นในเนี่ย
ทุกๆวันจันทร์และวันพฤหัสพี่ๆกลุ่มเพื่อนทอฝันจะหอบเอาเต้านมเทียมและอุปกรณ์ตัดเย็บมาประจำอยู่ที่ห้องตรวจโรคศัลยกรรมทั่วไปชั้น 7 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะเพื่อให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 11 โมง
ตอนแรกแอบมองก่อนยังไม่ค่อยกล้าเข้า <laughs> แต่ว่าพี่เขาก็เรียกอะค่ะเพราะว่าเราเขาคงเข้าใจว่าเราคงไม่ค่อยกล้าปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เรียกเข้ามาแล้วก็มาปรึกษาดูว่า ต้องทำยังไงแล้วเราจะเย็บเต้านมได้ไหมถ้าเราอยู่บ้านเราจะเย็บเองเย็บยังไงอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็จะให้คำปรึกษาดีมากๆเลยเราก็รู้สึกว่า เราก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวในโลกว่าเราไม่มีเต้านมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ๆก็จะคอยให้กำลังใจรับฟังปัญหาแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ป่วยทุกคนที่เข้ามาหาด้วยความเต็มใจโดยหวังเพียงว่าเต้านมเทียมที่พวกเขาตั้งใจทำจะสามารถเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปให้กับผู้ป่วยได้บ้างค่ะ
พอทำไปทำมายิ่งทำยิ่งรักอ่ะแล้วก็เห็นผู้ป่วยมารับของเนี่ยเราก็ยิ่งอยากทำ
มันปลื้มใจไงเหมือนเรา ได้ทำอะไรสิ่งดีๆให้คนอื่นคือเขาเหมือนว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอ้างว้างยังไงก็มีเพื่อนเหมือนเราอะเวลาเราทุกข์ แล้วมีคนมาแสดงความรู้สึกดีๆกับเราอะแม้เพียงนิดนึงมันก็เป็นความสุขแล้วอะ
ร่วมค้นหาคนดีโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
ชื่นใจคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยชุดชั้นในสำหรับคนที่ตัดเต้านม ตามท้องตลาดก็มีขายนะคะแต่ว่าราคาก็ตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปก็ค่อนข้างราคาสูงนิดนึงสำหรับคนทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีวิธีนี้แหละ
ถ้าสงสัยว่าผู้พี่เขาเนี่ยเอาทุนทรัพย์จากไหนมาก็นี่ค่ะเขาบอกเขาทำงานฝีมือขายนี่ที่เรามาให้ดูนี่
ใช่ถ้าคุณผู้ชมไปเห็นงานฝีมือหรือเห็นพี่เขานะก็สามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนได้เลยเพราะว่า
อุดหนุนได้เลย เป็นกระเป๋าผ้ามามีอะไรบ้าง
ใช้เงินจากการขายพวกนี้มาลงทุนในการไปซื้อวัสดุในการทำเต้าใครที่สนใจอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดก็สามารถเข้าไปได้ในเว็บไซต์เพื่อนทอฝันโครงการแจกเต้านมเทียมนะคะหรือว่าโทรไปตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของเราขณะนี้เนี่ยก็สามารถโทรไปสอบถามได้นะคะช่วงหน้าคุณผู้ชมขาเราจะพาไปดูชื่อเขาบอกว่าชื่อโรงเรียนชื่อยาวๆมีจริงๆยาวที่สุดแต่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรช่วงหน้าเดี๋ยวมาชมกันค่ะสักครู่ค่ะ
นี่ ค่ะ